การสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมที่มีคุณธรรมเป็นรากฐานนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความร่วมมืออย่างบูรณาการจากทุกภาคส่วนเพื่อให้เกิดเป็นความเข้มแข็งภายใต้หลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรมไทยซึ่งในแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการประกาศใช้เรื่องนี้เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสังคมไทยให้เติบโตและเดินหน้าไปพร้อมกับการพัฒนาประเทศเพื่อให้เกิดเป็นความสมดุลทั้งทางวัตถุและทางจิตใจในการให้คุณธรรมนำการพัฒนาสร้างสังคมคุณธรรม โดยการประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม เป็นหนึ่งในกระบวนการที่สมาชิกทุกคนจะได้แสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการส่งเสริม พัฒนา และยกระดับไปสู่สังคมคุณธรรมอย่างแท้จริง ซึ่งการประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรมนั้น แบ่งออกเป็นสามระดับด้วยกันคือ ระดับที่หนึ่ง ระดับส่งเสริมคุณธรรม ระดับที่สอง ระดับคุณธรรม และระดับที่สาม ระดับคุณธรรมต้นแบบ โดยประเมินภายใต้ เก้า ตัวชี้วัด ประกอบด้วย หนึ่ง การประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันของสมาชิกภายในชุมชน องค์กร อำเภอ หรือจังหวัด สอง การร่วมกันกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย และกำหนดปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ สาม การจัดทำแผนส่งเสริมคุณธรรมอย่างมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชน องค์กร อำเภอ หรือจังหวัด สี่ ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามแผนที่ได้วางไว้ ห้า การติดตามประเมินผลสำเร็จเพื่อทบทวนปรับปรุงแผนส่งเสริมคุณธรรม หก มีการยกย่องเชิดชูบุคคลและหน่วยงานที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ เจ็ด มีผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้เพิ่มมากขึ้นและเห็นความเปลี่ยนแปลง แปด มีการจัดกิจกรรมในสามมิติคือหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรม เพิ่มเติมจากแผนที่กำหนดไว้ และ เก้า สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดให้กับชุมชน องค์กร อำเภอ หรือจังหวัดอื่นๆ ได้เข้ามาศึกษา ซึ่งการพิจารณาผลประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ ในส่วนภูมิภาค ต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัด การประเมินจังหวัดผ่านคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมกระทรวงมหาดไทย สำหรับส่วนกลาง องค์กรในสังกัดกระทรวง ผ่านคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมระดับกระทรวง องค์กรอิสระ ภาครัฐและเอกชน ผ่านคณะอนุกรรมการด้านการประเมินชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม และชุมชน องค์กรในกรุงเทพมหานคร ผ่านคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมกรุงเทพมหานคร เพื่อนำเสนอคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ พิจารณาให้ความเห็นชอบ และประกาศยกย่องต่อไป การที่ผู้นำและสมาชิกได้เข้ามามีส่วนร่วมและแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันเพื่อเข้าร่วมเป็นชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรมนั้น นอกจากจะสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นแล้ว ยังเป็นนิมิตหมายที่ดีของการร่วมกันสร้างสรรค์และขับเคลื่อนสังคมไทยให้เติบโต บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเอง และรวมกลุ่มกันอย่างมีพลัง อันจะส่งผลให้สังคมเกิดความมั่นคงในอนาคตได้อย่างยั่งยืน